สบายเดินไปในเมื่อเรามีแฟนขับเรามาแล้วเนี่ยล,ลุกมาเลยออกมาได้น้าด้วยกันเลย,ออลลเลยไปเลยไปขับดูลังเขียวน,นันนเอง โอ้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 โ่้โอ้โอ้โ้โอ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 ้อ้ออ้อ้โอ้โออ้โ่อ้โ้โอ้โอ้โอ้โ้้โอ้โอ้โอ้้้

โยนไว้ง่ายได้ละเธอนแต่เธอเดียวเท่านั้นเป็นอย่างนี LIKE ้ทุกวันยังคิดถึงิดนอับันยต่เล่นเกมมายยสมัยรู้ทำไมเตเพราะอะไรช่วยฉันทีตอนที่เธอหายนิ่เป็นตายเพราะที่ฉันเอ Hãy subscribe cho chỉ Ghiền Mì Gõ có ta. không bỏ lỡ những ta

ไว้ใจฝีมือพี่ได้เลยนะฮะเพราะว่าพี่เนี่ยไปทำมาหลายโรงเรียนแล้วนะฮะแต่ว่าหลายโรงเรียนก็ติดป้ายไล่พี่แล้วตอนนี้ไม่ให้เข้าเลยนะครับไปฟังคนต่อไปเลยดีกว่าลูนพี่งผมครับ